โม อมีนาตอบคอมเมนต์แบบเชิดๆหลังประกาศอาการป่วยของอ๋อม ก่อนหน้านี้ทางด้านของโม อมีนาเผยอ๋อมอรรคพันธ์ป่วยเป็นโรคมะเร็ง โดยทางด้านของโม อมีนาได้เปิดเผยกับสื่อว่าอ๋อมอรรคพันธ์ป่วยจริง เป็นมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจระยะที่ 2-3 ตรวจพบก้อนเนื้อขนาด 12 เซนติเมตร และตอนนี้ก้อนเนื้อได้ลามไปที่ปอดด้วย และในเวลาต่อมามดดำคชาภาได้ออกมาอ่านข่าวดังกล่าวและมดดำตำหนิโม อมีนาหลังพูดอาการป่วยของอ๋อมทั้งๆที่ไม่ใช่คนในครอบครัว โดยทางด้านของมดดำได้กล่าวว่าแม้ฉันจะอ่านข่าวเขายังต้องโทรไปบอกว่าเดี๋ยวจะอ่านข่าวนะ แกไปเปิดดูนะ เรารู้ว่าเขาเป็นมะเร็งจากอักษรย่อ เราก็รู้มาโดยตลอดเพื่อนๆดาราทุกคนก็รู้หมด แต่ทุกคนอยากประคองจิตใจเขา ถ้ารู้ว่าเพื่อนแกต้องทำคีโม 20 ครั้ง มันไม่ควรมีอะไรกระทบกระเทือนมันเลย ตัวมันเองก็ค่อนข้างจะต้องการพักผ่อน ฉันก็ได้แต่บอกว่าแกเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้อยากให้ใครรู้ วันนี้โมเสือกสารแนแฉเลยว่าเป็นอ๋อมอรรคพันธ์ ควรรักษาสิทธิส่วนบุคคล ให้อ๋อมเป็นคนพูดเอง เพราะเราก็ไม่รู้สภาพจิตใจเขาเป็นยังไง เขาอาจไม่ได้อยากเป็นข่าวก็ได้ ฉะนั้นควรเป็นผู้จัดการเขาหรือพ่อแม่เขา หรือคนในครอบครัวเขาออกมาพูด อีโมไม่ใช่เมียเขาไม่ต้องออกมาพูด โดยล่าสุดทางด้านของโม อมีนาเองก็เจอดราม่าชุดใหญ่เลยทีเดียว จากนั้นโม อมีนาได้ตอบคอมเมนต์ว่าคุณไม่เข้าใจสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าณตอนนั้นหรอกค่ะ แล้วก็บอกอีกว่าไม่ตอบก็โดนว่าตอบก็โดนว่าค่าเท่ากันค่ะ ไม่มีสิทธิ์อะไรหรอกค่ะ เพราะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆที่พูดเพียงเพราะนักข่าวถาม เหมือนว่ารู้อยู่แล้วและให้กำลังใจที่เหลือใครจะคิดยังไงก็ไม่สนใจค่ะ เรารู้ว่าเราทำอะไร มีปัญหาอะไรอีกไหมคะ และเมื่อถูกถามว่าได้ฟังมดดำพูดในรายการแฉไหม เรื่องคุณอ๋อม ทางด้านโม อมีนาก็ตอบกลับทันทีว่าฟังค่ะรู้สึกแย่ แต่เข้มแข็ง เพราะเรารู้เจตนาเราดีค่ะ คนอื่นช่างเขาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ